สวัสดีจ้ะพี่น้อง คือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาสวน มาหยังวะติ ก็มาเบิ่งเห็ดปวกคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่าคนมักเลาะสิได้จักดอกมื้อนี้ มื้อวานก็ได้ไปบักหลายหนึ่ง มื้อนี้จักสิได้จักดอก ไปเลาะเบิ่งกันพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง นี่ บานเปิงเซิงเลยจ้ะพี่น้อง มื้อวานมาก็บ่เห็นเนาะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง บานเปิงเซิงเลย นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง สวยงามมากเลยนะจ๊ะทุกคน อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เพอเวอร์กบเลยจ้า ทุกคน อีกดอกหนึ่ง อวบๆ ขาสวยๆ เลยนะ นี่ สวยมากเลย ไปต่อ นี่อีกจ้ะทุกคน สองดอกเลยนะ ฮากไม้หลายแฮงพี่น้อง ได้ขาบ่เนาะ นี่ <laughs> ดอกเพิ่น นี่ ดอกนึงจ้ะ ดอกน้อยๆ เพิ่นจ้ะพี่น้อง อีกสองดอกจ้ะพี่น้อง ยังมีอีกอยู่จ้ะดอกนึง นะ มีสองดอก ดอกน้อยเพิ่นก็มี <laughs> ดอกน้อยๆ เพิ่นก็มี ดอกบัวขาวสวยเลย อีกดอกหนึ่งทุกคน จะใส่ขาเพิ่น โอ้ยเนาะ นี่ คน บานเทเลยเลย เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วแหละ นี่ทุกคน ดอกนี้ นี่ สวยงามมาก จ้าทุกคน มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ ก็คือว่าหั่นล่ะเนาะจ้ะ เห็ดอีหยังสิว่าออกให้เก็บซุมื้อซุเว็นแท้เนาะ ก็ได้ส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ ผลงานของมื้อนี้ มันก็เก็บหลายมื้อแล้วเนาะ เก็บซุมื้อซุมื้อเนาะ มันก็เบิดไปนำละ มันก็ขี้คร้านออกคือกัน เห็ดก็ได้เนาะ นี่ <laughs> ได้ป่นน้อยๆ หนึ่งก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้ไปฮู้นี่ล่ะ จ้า คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย